สวัสดีครับ พบกันในช่องสร้างสรรค์บ้านประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ วันนี้จะพามาดูเรื่องอะไรนะครับ วันนี้จะเน้นเรื่องของการ ทำผนังเบาและการเดินไฟนะ กรณีที่เป็นผนังเบานะ เมื่อเปรียบเทียบกับผนังคอนกรีตเนี่ย เอ๊ะมันต่างกันอย่างไรนะครับแต่ว่าบอกก่อนว่าอันนี้ อันนี้เนี่ยเป็นร้านนะ ร้านอาหารนะครับ ซึ่งเป็นการรีโนเวทนะครับ ก็แหมบันไดเนี่ยเพิ่งจะเอาเหล็กออกไปนะ แต่ว่าเดี๋ยวก็ต้องมาเทพื้นตรงนี้นะ แล้วก็ดีไซน์บันไดใหม่ให้สอดคล้องกับสภาพเดิมเนาะ แต่ว่าวันนี้จะพามาดูเรื่องอะไรนะ ก็คือเรื่องของผนังเบานะ ผนังเบาเทียบกับผนังคอนกรีตเนี่ยมันแข็งแรงกว่ากันไหม หรือว่าราคาเป็นยังไงนะ โอ้ถ้าเรื่องราคานะครับ ราคาเนี่ยผนังเบาเนี่ยราคาถูกกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็ความแข็งแรงนี่มันก็คนละแบบกันนะ แต่ว่าถามว่าแข็งแรงไหม เออ มันก็แข็งแรงนะ อ่า เดี๋ยวดูนะ อ่า อันนี้เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่าเราเดิน เราเดินนะ โครงผนังเนี่ย สี่สิบ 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 นะ ทีนี้เวลาเอาแผ่นนะ แผ่นเนี่ยมันเป็นแผ่นอะไร มันก็เป็นแผ่นนี่นะครับ อ่า หนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดสี่ นะ มาแปะนะ ก็มีหลายแบบนะ ถ้าไม่ต้องการความแข็งแรง เขาก็เอาแผ่นยิปซัมบอร์ด มันก็ถูกร้อยกว่าบาท สองร้อย อย่างมากนะ ตามความหนานะ แผ่นยิปซัมบอร์ด แต่มันเปราะนะ แต่เนี่ยเราใช้แผ่น เขาเรียกว่าไฟเบอร์ซีเมนต์ มันมีหลายยี่ห้อ บางคนก็เรียกตามยี่ห้อก็วีว่าบอร์ด สมาร์ทบอร์ด อะไรบอร์ดก็แล้วแต่นะ แต่ว่าให้จำไว้ว่าเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์นะ แปะทับนี้ ทีนี้ถ้าเป็นผนังเบาเนี่ย เรื่องของการเดินสายไฟเนี่ย มันง่ายกว่ากันนะ ง่ายและเร็วเห็นไหมครับ อ่า ถ้าเป็นผนังคอนกรีตเนี่ย เราทำไง เอ่อ อันนี้ผนังเบานะ ทำอย่างนี้ เดี๋ยวผนังคอนกรีตเล่าให้ฟัง ผนังเบาเนี่ย เรารู้แล้วเราต้องแปะอันนี้นะ แปะ แปะนะ แปะ แปะไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยนะครับ อ่า ไฟเบอร์ซีเมนต์นะ เอ่อ หนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดสี่ เมตร แปะเข้าไป เราก็เดินแบบนี้ได้ เดินในผนังนี่แหละ จะไม่เห็นเลยนะ อ่า พอยิงผนัง เอ่อ ไม่ยึด ยิงยึดนะ ยิงผนังยึดที่เนี่ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันก็จะมองไม่เห็นละนะครับ จะมองไม่เห็นแล้ว พวกนี้เดี๋ยวเขาฉาบ เอาอะไรอุดหัวตะปู นะครับ หมายถึงว่าเอาป้าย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 นะ อุดหัวตะปูเหมือนกัน มันก็จะไม่เห็นแล้ว แล้วก็ทาสีก็สวยงามดี ก็ของเราใช้เนี่ย เอ่อ แปดมิลลิเมตรนะ แปดมิลลิเมตร ก็ มันมีตั้งแต่ สี่ หก แปด สิบ สิบสอง นะ ก็แปดนี่ก็หนักมากนะ หนักมาก ผมเคยยกแล้ว ขนาด หกมิลลิเมตรนะ โอ้โห ยังโคตรหนักเลย แปดมิลลิเมตร ยกกันอย่างน้อยก็ต้องสองคนนะ อ่ะ แปะทั้งสองข้างนี้นะ แปะ ปุ๊บนี่แปะปุ๊บนะมันจะกลายเป็นประมาณเกือบสิบ สิบเซนนะมันไม่ถึงหรอก เจ็ดจุดห้า นะบวก หนึ่งจุดหก เป็นเท่าไหร่ล่ะเอ่อ เจ็ด แปดนะ เก้าจุดหนึ่ง นะ เก้าจุดหนึ่ง รวมทาทรงทาสีก็อาจจะ เก้าจุดสอง ถึง เก้าจุดห้า นะไม่ถึง สิบ แต่ว่าสเปคก็คือ สิบ นั่นแหละนะ นะเผื่อเผื่อเผื่อใครจะใช้ สิบ มิลไงอ่า สิบ มิลนะครับอ่ะทีนี้มาดูว่าการเดินเดินท่อนะเอ่อก็อันนี้ช่างก็เดินแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไรมันอยู่ข้างในนะเห็นไหมครับเขาก็เอามาจากข้างบนนะอันนี้เดินเสริมนะเดินเขาไม่อยู่แล้วนะเดินเดินเสริมมาเฉยๆนะก็ใช้ท่อเหลืองก็ได้ขาวก็มีนะแล้วแต่อันนี้ พี วี ซี กับ ยู พี วี ซี ก็คุณสมบัติก็แตกต่างกันบ้างนะไปอ่านเอาเองนะครับอ่าหรือวิธีที่เดินนี่ก็เป็นอย่างนี้ครับอันนี้แค่ใช้ยึดเฉยๆนะอ่าแล้วมาโผล่ที่นี่นะเวลาเอ่อเอาผนังแปะปุ๊บอ่าก็ ก็เอาพวกปลั๊กมาเสียบตรงนี้เลยมาเสียบเอามาติดตรงนี้เลยนะอ่ามันก็ง่ายและเร็วทำให้มันราคาถูกเขาเรียกว่าผนังเบานะทีนี้ทำไมต้องทำแบบนี้ล่ะก็กรณีที่เป็นชั่วคราวนะก็คือว่าไอ้พวกนี้มันเป็นพื้นที่เช่านะของอาคารถ้าไปกั้นผนังปูนเลยก็โอ้โหเขาไม่ให้ทำนะเพราะเผื่อเขารื้อแล้วรื้อลำบากก็เลยเลือกผนังเบาแต่ว่าใช้ตามบ้านได้ไหมก็ก็ใช้ได้นะครับอ่าตามบ้านก็ใช้ได้ นะครับแต่ใช้ภายในนะอย่าไปใช้ภายนอกนะครับใช้ภายในบ้านไม่โดนฝนโดนอะไรเงี้ยก็จะประหยัดดีหรือก็ง่ายนะถามว่าแข็งแรงไหมเอาเป็นว่าถ้าผมใส่บอร์ดเข้าไปนะบอร์ดแบบเนี้ย แต่ไม่ใช่แบบนี้นะอันนี้มันฝ้านะครับแต่เป็นแบบนี้แหละขนาดเท่านี้เลย ขนาด standard เลยไม่ว่าจะเป็นไม้อัดบอร์ดอะไรพวกนี้ เมตรยี่สิบคูณสองเมตรสี่สิบนะจะมีเศษบ้างนะสองเซนสาม สองเซนสี่เซนอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่ยี่ห้อนะเผื่อตัดนะครับอ่ะพอแปะเข้าไปนี่นะครับเด็กวิ่งชนไม่เป็นไรนะ เด็กก็ไม่เป็นไรผนังก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้นะกรณีอย่างนี้สมมุติว่าเราจะเดินไฟนะเดินไฟ ทีนี้เนี่ยเดินไฟเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้เขาก็จะเรียกว่า เดินลอยเดินลอยคือว่า ไม่ได้กรีดผนังเข้าไปนะอันนี้เขา เดินกรีดไม่ได้เพราะเป็นเสานะแต่ถ้าเป็นบริเวณนี้นะครับเขาจะเอา กรีดนะครับกรีดให้เป็นร่องนะแล้วก็เอาไอ้ท่อเนี่ยท่อที่ผมพูดถึงเนี่ย ท่อใส่เข้าไป อันนี้เป็นกรณีบ้านใหม่นะบ้านเก่าเขาไม่ทำนะเขาก็ใช้เดินลอยนะเดินลอยก็ นั่นแหละ แบบที่ผมบอกนะมันลอยอยู่ มันไม่ได้อยู่ข้างในนะก็ เอาไอ้ท่ออย่างเงี้ยนะครับเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นสีเหลืองนะอ่าแล้วก็เป็นสีขาวๆนวลๆแล้วแต่เลือกใช้นะถ้าไม่ไม่อยู่อยู่ในที่ที่แบบคนไม่เห็นเขาก็ใช้สีเหลืองนะอ่ามันก็ ก็ผู้ผลิตผลิตสีนี้ก็เขาสีนี้แต่ถ้าอยู่ในที่ที่คนเห็นอาจจะเลือกใช้สีขาว นะสีขาวเนี่ยท่ออย่างเงี้ยก็มีสีขาวนวลๆอย่างเงี้ยนะครับอ่าถ้าเป็นถ้าเป็นอย่างนั้นนะมันก็ต้องไปเอาอันนี้แหละไปฝังในท่อไปไปฝังในผนัง นู่นนะครับไปฝังในผนังกรีดนะตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ได้ฉาบอย่างนี้เนาะอ่าแล้วก็เอานี้ฝังแล้วก็เดินไอ้ร้อยสายร้อยที่หลังได้นะครับอ่าแต่ว่าคำว่าเดินท่อร้อยสายก็คืออย่างนี้นะครับเนี่ย อ่าเดินท่อแล้วก็ร้อยสายนะเอาสายยัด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 เข้าไปต่อกันนะอ่า ไอจุดที่มีจังนี้เรียก junction box นะเพราะว่าอะไรถ้ามาเดินไปตั้งแต่แรกไปถึงมันเดินไม่ได้นะเพราะต้องมีจุดที่ว่าเป็น เป็นจุดที่จะดึงสายมาที่นี่นะมาต่อกันที่นี่นะอ่าสมมุติอันนู้นนะดึงมาจากนู้นนะก็ดึงร้อยมาปุ๊บมาต่อที่นี่นะแล้วก็อันนี้ก็ดึงจากนี่ไปนะแล้วมาต่อถึงกันที่นี่เรียก junction box ถ้าไม่มีนี่ก็โอ้ทำงานลำบากมากนะครับอ่ะอันนี้ก็เดินท่อร้อยสายนะถ้าเกิดไม่ได้ฝังในผนังเนี่ยก็ง่ายเดินลอยอ่ะมันง่ายนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าท่อ flex นะ flex คือแบบมันยืดหยุ่นได้นะ flexible นะ flexible ก็เอาไว้ตรงที่ว่าก็ ตำแหน่งมันไม่ชัดเจนนะก็ไม่ได้ระบุชัดเจนเขาก็ ถึงชัดเจนเนี่ยมันก็จะทำไม่ได้นะสมมติตำแหน่งไฟมันอยู่บริเวณนี้บริเวณนี้อย่างเงี้ยก็จะใช้ท่อ flex แบบนี้นะครับมันก็จะง่ายนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมแนะนำก่อนนะเดี๋ยวตรงเนี้ยเป็นฝ้าฝ้าหลุมนะแล้วก็มีแบบว่าเป็นฝ้าฝ้าหลืบเนาะอ่าถ้าท่านใดสนใจก็ติดตามกันดูนะครับอ่าทีนี้ในส่วนของข้างบนเนี่ยนะครับก็ตอนนี้ก็เดินโครง ขึ้นโครงฝ้าไปนะอันนี้ปิดได้แล้วก็ปิดนะส่วนที่ยังปิดไม่ได้เพราะรอนั่นรอนี่ก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะส่วนที่ต้องเอ่อปิดได้นะผนังนะเดี๋ยวเราปิดเลยนะเพราะว่ามันต้องรองานนะรอกัน นะแต่ว่าก็พยายามไม่ให้รอนั่นแหละนะจะเห็นว่าตรงนี้ก็เสร็จกันหมดละนะถ้าตรงไหนเสร็จปุ๊บเราก็ปิดฝ้าเลยก็คล้ายๆแบบนี้นะก็จะเสร็จไปนะครับทีนี้เรื่องของผนังเนี่ยก็เสร็จ เสร็จไปเยอะละเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาตีตีผนังนะ ตีผนังก็คือเอาแผ่นแบบนี้นะครับมาแปะนะแล้วก็เอยึดนะทีนี้เดี๋ยวลองให้ไปกันบ้านหน่อยนะช่วยคิดดูว่าเอ๊ะผนังเนี้ยทำไงดี ผนังเนี่ยมัน สองจุดสี่ เมตรนะมันไม่ถึงนะ แปะแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ เป็นคำถามแล้วกัน จะแปะไงดีแปะตรงนี้ก่อนนะแล้วไปปะข้างบนหรือแปะข้างบนก่อนแล้วมาปะข้างล่างเออ เป็นคำถามนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ช่างทำแล้วผมจะมาเฉลยอีกทีนะ <laughs> แต่ว่าอันนี้ก็เป็นคำถามนะเอาไว้คิดกันเล่นๆนะเอ๊ะทำไงดีวะลองคิดดูนะมันก็บริหารสมองดีเหมือนกันเนาะนะส่วนที่เหลืออีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำนะครับห้องน้ำนี่ห้องน้ำประเด็นสำคัญก็คือว่า ห้องน้ำตรงนี้มันมันเจาะพื้นไม่ได้นะเพราะเป็นพื้นสำนักงานเป็นพื้นของอาคารแล้วเรามาอยู่เช่าเขาไม่รู้จะเช่าถึงเมื่อไหร่เขาไม่ให้เจาะก็ต้องเป็นพื้นที่ยกขึ้นมาดังนั้นก็ต้องเป็นโครงเหล็กนะแล้วก็เดี๋ยวทำให้มันเหมือนห้องน้ำนั่นแหละแต่เป็นโครงเหล็กนะอ่ามันก็จะสูงขึ้นมาเนาะพอสูงขึ้นมาข้างบนไม่พออีกนะข้างบนเดี๋ยวผมให้เขายกเข้าไปอีกนะน่าจะเสมอคานเอ๊ะเสมอท้องคานนั่นแหละนะยกได้แค่นั้นนะอืมตรงนี้ขึ้นมายี่สิบ ตรงนั้นน่าจะได้แค่สิบสามถึงสิบห้านะก็ ห้องนี้ก็จะดูอาจจะแคบไปนิดนึงไม่ใช่แคบต่ำไปนิดนึงนะครับต่ำไปนิดนึงแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ เดี๋ยวผมก็ต้องเตรียมติดพัดลมดูดอากาศอีกเนี่ยอืมอ่ะ โอเคโอเค ประมาณนี้ก่อนเนาะส่วนอื่นๆนะครับก็ ไม่มีอะไรละความคืบหน้าก็ประมาณนี้รอรองานด้านบนนะครับรองานด้านบนครับเดี๋ยวจะพามาดูนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกที งั้นคลิปนี้นะท่านที่ชมแล้วก็มีคำถามมีคอมเมนต์นะครับ ใส่มาใต้คลิปได้เลยครับ โอเคคลิปนี้ก็จบเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ